สวัสดีครับ ตอนนี้ก็อยู่กันในช่อง niti_ohm นะครับผมในวันนี้นะครับเราก็มาอยู่กันในเกม Roblox อีกแล้วนะครับผมวันนี้นะครับก็มาอยู่กับแม่สาวน้อยผมทองของเรานะวันนี้รายการของเราได้เปลี่ยนพิธีกรเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมแล้วตอนนี้ผมก็มาทำการมายึดช่องแล้วนะครับผมใครที่คุ้นเสียงผมก็น่าจะรู้ว่าผมคือลีโอเองนะครับผมวันนี้ผมมาอยู่ในช่อง niti_ohm นะโอเคครับผมไปเดี๋ยววันนี้จะพาทุกคนไปดูรถไฟในเกม Roblox กันดีกว่านะครับไปไปไปตอนนี้นี่คือสถานีอะไรเนี่ยสถานีนามาโตะนะครับโอ้โหสถานีเหมือนชื่อร้านบะหมี่เลยนะครับผมนี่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 รถไฟเกิดใหม่นะครับผมไปเดี๋ยวเรามาดูรถไฟกันดีกว่านะครับว่ารถไฟจะมีรถไฟอะไรบ้างนะครับ นี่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 โอ้ยเดี๋ยวนี้รถไฟเขากำลังโหลดอยู่นะนี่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 โอ้ดูดินะครับผมแล้วนี่ก็มี TSN อยู่ตรงนี้นะครับนี่ นี่ตรงนี้มีหมู่บ้านอะไรเนี่ยหมู่บ้านนี้มีสาวให้ดูไหมเนี่ยสวัสดีจ้าแม่สาวน้อยนี่นะฮะโอ้ไม่ใช่นะเราเป็นผู้หญิงนี่เราลืมนะครับเราจะมาดูสาวทำไมเราต้องมาดูหนุ่มสิใช่ไหมโอเคครับไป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  สาวนี่ Roblox ใช่ครับ มา มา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 เดี๋ยวเรามาเอารถไฟกันดีกว่าครับผมนี่คือ รถจักรฮิตาชินะครับอันนี้ทำเป็นสีใหม่นะครับนี่เป็นสีนมเย็นนะครับเป็นสีที่เขาไว้ทำลากขบวนที่เป็น CNR นั่นเองนะครับ ไปเดี๋ยวเรามาขับกันดีกว่านะครับผมไป ออกเดินทางกันเลยนะครับผมไปเดี๋ยวขออนุญาตเร่งเลยนะครับผม มันสามารถเร่งทำแบบตั้งความเร็วได้นะเนี่ย มีปล่อยไอ้น้ำด้วยนะครับมีนกหวีดนะครับ แล้วก็เป็นความเร็วสูงนะครับนี่มีโหมดความเร็วสูงด้วยนะแต่ไม่รู้เราจะไปยังไงเพราะว่า ข้างหน้ามันมีรถไฟอัลสตอมขวางทางอยู่อะ เอา รถชนรถชน <laughs> รถชนคุณ ช่วยด้วย <laughs> โอ้โห ไม่เป็นไรครับก็น่าจะเหมือนเดิมนะเราน่าจะต้องขับได้แค่ TSN นะเพราะว่ารางนู้นมันมีคนเสกรถทิ้งไว้นะ ไป ออกเดินทางกันเลยนะครับ ไปครับ สถานีด้านหน้าก็จะเป็นสถานีเป็นชุมทางเนาะมันก็จะเป็นสถานีใหญ่ๆนะครับผมก็จะมีรางเต็มเลยเนาะ เอากดผิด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 ตกรางอีกแล้ว <laughs> มันตกรางง่ายจังเลยไม่เป็นไรครับเราไม่ขับรถไฟก็ได้เราวิ่งไปก็ได้ใช่ไหม นะฮะ วิ่งเอาดีกว่าวิ่งเอาดีกว่าไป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  วิ่งเลยวิ่งเลยวิ่งเลย นี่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 ทุกคนเห็นสถานีอยู่ด้านหน้าไหมครับ ไปครับรถไฟรถไฟ ไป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 อืดอืด <laughs> นี่ข้างๆนี่มีถนนอยู่ด้วยอ้าวล้มเฉยเลย อ้าวไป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 อืด นี่นะครับผมอ้าวเดี๋ยวนะไปครับ ไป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 เดี๋ยวเราพาไปดูสถานีกันดีกว่าเดี๋ยวผมพาทุกคนไปรีวิว สถานีนะครับผม จะอยู่ ด้านหน้านะครับเนี่ยจะถึงแล้วเนี่ยนะครับเราวิ่งมามันก็เร็วเหมือนกันนะดูแม่สาวติด speed ของเรานะฮะ ติดเทอร์โบนะครับ เทอร์โบกี่ลูกเนี่ย <laughs> โอเคครับไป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  นี่ครับตอนนี้รถไฟ ผมทองเรามาถึงสถานีเรียบร้อยแล้วนะครับผม นี่ครับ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  นี่ครับนี่คือสถานีชุมทางหนองแปนนะครับ ทางแยกหนองปานนะโอ้โหชื่อนี่ คล้องจองกันเลยนะครับ นี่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  มีเหมือนเป็น จุดชมวิวถ่ายรูปด้วยนะตอนนี้ตกน้ำแล้วนะครับ โอเค นี่นะครับนี่นี่นี่ถึงสถานีแล้วนะฮะสถานีชุมทางนะครับนี่ นี่นี่นี่ถึงแล้วเนี่ยนะครับผม นี่คือสถานีแรกนะที่ผมพาทุกคนมาดูเนาะเดี๋ยวไว้ดูในคลิปหน้าแล้วกันนะว่าสถานีถัดไปจะเป็นสถานีอะไรนะครับวันนี้ก็เป็นประมาณนี้นะครับผมบ๊ายบายครับทุกคนบ๊ายบาย